สวัสดีค่ะ วันนี้แอนมาลอง อัดคลิปนะคะ ดู ทำนายดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดตามวันทั้ง 7 วันนะคะ จะเริ่มที่วันอาทิตย์ก่อนนะคะ ดูว่าเดือนนี้คนเกิดวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรนะคะ โดยที่จะมีไพ่ Oracle นะคะ ใช้ Wisdom of Oracle กับ The Darwin Moon Tarot นะคะ ในการทำนาย เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ จะจับ Oracle 2 ใบนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ขอไพ่ให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์ด้วยค่ะ ใบแรกจะเป็นตัวแทนของสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ส่วนใบที่2จะเป็น สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี 2564 หรือว่า 2021 นี้ค่ะ ใบที่2ใบแรกนะคะได้ Chop Wood นะคะ เป็นไพ่หัวตั้ง ส่วนใบที่2เป็นไพ่หัวกลับค่ะ เขียนว่า TikTok แต่เราได้หัวกลับนะคะ เรามาลองอ่านดูความหมายกันก่อน และนี้คือสถานการณ์ปัจจุบันและนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ Chop Wood ใบแรกเนี่ยก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณมีความ ฝันหรือมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เนี่ย ให้คุณ อย่ามองภาพใหญ่ ให้คุณเริ่มจากสเต็ปเล็กๆนะคะ Chop Wood อันนี้มันเป็นรูปไม้กวาดเขาอาจจะสื่อถึง ให้คุณเคลียร์พลังงาน เคลียร์ความคิด พร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ อย่าไปเครียด อย่า มองภาพใหญ่แล้วแบบทำให้ท้อไม่อยากทำต่อให้เริ่มต้นที่สิ่งเล็กๆ แล้วทำอย่างต่อเนื่อง ทำเป็นประจำสม่ำเสมอ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากไพ่นะคะ ก็คือ ให้ทำ สิ่งเล็กๆในทุกๆวัน แล้วมันจะประสบผลสำเร็จ อันนี้คือใบแรกนะคะ คือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ท่านอาจจะมีโปรเจกต์ มีงานอะไรที่แบบอยากจะทำ อยากคิด อยากจะสานต่อให้สำเร็จ แต่แบบพอเห็นแล้วแบบโอ้ มันภาระหนักหนาเหลือเกิน มันก็อาจจะทำให้ท้อได้ ไพ่ก็เลยบอกว่าให้ลองโฟกัสที่สิ่งเล็กๆ และทำไปเรื่อยๆดู ต่อมาสถานการณ์ที่จะเกิดในเดือนนี้นะ ได้ทิกทอกกับหัวมันเป็นเรื่องของเวลานะคะ ในเดือนนี้คุณอาจจะคิดว่าคุณเสียเวลาไปกับเรื่องต่างๆ หรือการเก็บข้อมูลหรือ ใดๆต่างๆ เมื่อเวลามันเดินไปเรื่อยๆ มันอาจจะทำให้เรากังวลว่าแบบ เอ๊ะ ผลงานของฉันยัง ควรจะลอนช์ได้แล้ว แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะทำให้มันเสร็จได้นะคะ เขาบอกว่าไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งเป็นกังวลค่ะ เมื่อมันถึงเวลาเนี่ย ชิ้นงานมันจะออกมาเอง การที่มันต้องใช้เวลาเนี่ย อาจจะแปลว่าคุณจะต้อง เก็บสั่งสมประสบการณ์หรือ ต้องถึงจุดที่คุณมีของดี เพื่อที่จะปล่อยงานชิ้นนี้ออกมาได้นะคะ ก็คือจักรวาลก็ให้โอกาสคุณในการ ให้เวลา นะคะ อย่าเพิ่งกดดันตัวเอง แล้วก็อย่าเพิ่งเป็นกังวลนะคะ ใช้เวลากับมัน บางอย่างของดีเนี่ยมันต้อง อย่างที่เขาว่ากันนะคะ ของดีต้องใช้เวลา ก็ตามนี้เลย สรุปก็คือ2ใบนี้เนี่ย ขณะนี้คุณอาจจะมีโปรเจกต์บางอย่างที่มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ แล้วมันต้องใช้เวลาใช่ไหม เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณ โฟกัส จุดเล็กๆ และทำในทุกๆวันให้ดี มันก็จะสำเร็จเอง เหมือนแบบ แอนมีความคิดอย่างนี้นะ ถ้าสมมติว่าผลงานชิ้นเนี้ย พร้อมเมื่อไหร่ มันก็จะออกมาเอง อันนี้อาจจะในแง่ศิลปินนะ แต่ถ้าแบบในแง่ขององค์กรบริษัทเขาจะมี deadline นะ ก็ให้คุณบริหารจัดการเวลาให้ดีแล้วกันค่ะ ให้มีเวลาแบ่งเวลาพักผ่อนบ้าง แล้วก็แบ่งเวลาในการหาข้อมูลบ้าง เนาะ ขออภัยนะ ถ้าเกิดว่าเสียงรอบข้างมันค่อนข้างดังนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเปิด The Darwin Moon นะคะ 10 ใบนะ สำหรับ เดือนพฤษภาของคนวันอาทิตย์ ขอให้ลูกดวงที่เป็นคนวันอาทิตย์ ที่มี บุญสัมพันธ์กันได้มาดูเทปนี้แล้วกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แบบนี้น่าจะได้นะ โอเค อันไหนตกเฟรมขออภัยนะคะ อุปกรณ์ได้ประมาณนี้ <laughs> ไหนขอดูสิ คนเกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้ก็คือจะ คิดเรื่องงานเป็นหลักนะคะ มีแต่ไพ่เหรียญ เหรียญ แล้วก็คทาเหรียญ เงินงานงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข เจ้าชะตาเป็นคนมีความรู้ความสามารถนะคะ อยู่ในช่วงที่แบบเริ่มต้นศึกษาอะไรใหม่ๆ ถ้าสนใจอะไรก็คือจะพุ่งไปทางนั้นได้ดี มีความคิดสร้างสรรค์ด้วย เป็นคนที่ทำงานค่อนข้างละเอียดอ่อน เป็นคนให้ความสำคัญกับงานค่อนข้างมาก สถานการณ์ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการเงินอะไร สถานการณ์ทางการเงินค่อนข้างดี แต่ ก็เป็นคนคิดเยอะนะคะ ชอบ คิดเรื่องงาน นะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะทำให้สำเร็จนะ คุณได้ไพ่ไม้เท้าเนี่ย คนนี้ก็คือถือไว้คนเดียวไม่แบ่งใครเลย มีอะไรฉันรับไว้หมด แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อน แล้วก็มี ไอเดียใหม่ๆตลอดเวลา ถามว่าดีไหมมันก็ดีแหละ อ๋อ อันนี้ได้6ไม้เท้านะ ซึ่ง มันก็แปลว่า คุณ ไม้เท้าใช่ คุณมีโอกาสที่จะทำงานนั้นได้สำเร็จนะคะ สถานการณ์คนรอบข้างนะคะ มีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือสนับสนุน แต่ว่าแค่เพียงคุณต้องเอ่ยปากขอ ความช่วยเหลือจากเขา ซึ่ง ดูแล้วเนี่ยคนวันอาทิตย์เนี่ยไม่ค่อยชอบขอใคร <laughs> ไม่ค่อยขอความช่วยเหลือนะคะ เป็นคนแบบ พึ่งตัวเองเป็นหลัก ตรงนี้ไพ่ก็บอกว่า ถ้าคุณกังวลเรื่องสุขภาพ ไพ่บอกให้หาโอกาสพักผ่อนบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมัวแต่คิดเครียดเรื่องงานนอนไม่พอ มันจะทำให้คุณสุขภาพเสียได้ หาโอกาสผ่อนคลายตัวเองหน่อย สถานการณ์โดยสรุปเนี่ยก็คือดี แต่ว่าคุณก็จะต้องบริหารจัดการเงินของคุณให้ดีนะ มีโอกาสที่จะสำเร็จช่วงนี้คือคุณ มัน เหมือนมันยังไพ่ยังไม่ได้ฟันธงว่า โปรเจกต์ที่คุณทำเนี่ยมันจะสำเร็จภายในเดือนนี้ แต่คุณต้องบริหารจัดการมันให้ดี คุณต้อง มีการวางแผนที่ดี ในส่วนของอนาคต ตำแหน่งอนาคตตรงนี้ได้ Chariot มันจะวุ่นวายมากเลย มันจะมีเรื่องให้คุณแบบต้องคิด ต้องตัดสินใจ เหมือนคุณอยู่ในสนามรบเลยอะแบบเดี๋ยวก็มีคนมาขอเงิน เดี๋ยวก็มีคนมาขอความช่วยเหลือ หรือคุณต้องวิ่งเข้าไปแก้ปัญหา เหมือนทุกอย่างมันว้าวุ่นวุ่นวาย นะคะ อาจจะเป็นวุ่นวายที่ความคิดตัวเราเองก็ได้ แต่ก็มีโอกาสที่จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย และเป็นคนที่ฝีมือดีนะ อันนี้คือในส่วนของการเงินก็คือเงินของคุณช่วงนี้ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เพียงแต่ว่าคุณต้องจัดสรรให้มันดี นะคะ อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือว่าใช้ไปกับของที่ไม่ค่อยจำเป็น งานก็ดีค่ะ เพราะว่าไพ่ไม่ได้แย่อะไร แต่ว่าอย่า เครียดจนเกินไป หรือว่าเหมือน เครียดจนไม่ได้พักผ่อนอะไรเงี้ย ให้หาเวลาพักผ่อนบ้าง ผ่อนคลายตัวเองหน่อย การเงินการงาน ความรักเนาะ ความรัก ไพ่ความรักคุณได้ตำแหน่งเป็น อันนี้เนาะ อันนี้เป็นตำแหน่งคนรัก คนรักอาจจะมีเด็กเข้ามาคุยด้วยนะคะ ให้เริ่มต้นศึกษาดูใจกันไปก่อน เป็นคนอายุน้อยกว่า แล้วก็เป็นคนที่ละเอียดอ่อน พูดจาเพราะ เอาใจคนเก่ง รับฟังคนดี ก็ศึกษาดูใจกันไปก่อนค่ะ เพราะว่าเหมือน คุณคนวันอาทิตย์เนี่ยยังไม่ได้โฟกัส เรื่องความรักสักเท่าไหร่ ก็คือมีก็คุย ไม่มีก็ไม่เป็นไร ออกจะแบบ perfect บ้างาน จนคนอื่นไม่กล้าเข้ามาจีบก็เป็นไปได้ โอเค สำหรับวันอาทิตย์ก็จะประมาณนี้ การเงินการงานความรักสุขภาพ ในส่วนของสุขภาพระวังนะคะ เรื่อง ตามช่องท้อง ปอด ให้ใส่เสื้อผ้าหนาๆเนาะ แล้วก็อย่า ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คือแบบอย่าแต่งตัวที่แบบมันเปิดเผยมากไป เพราะอาจจะทำให้คุณแบบเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้ นะ อย่าเหมือนแบบอย่าอยู่ที่เย็นๆชื้นๆนานๆนะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะ ถ้าคุณนอนไม่พอมันจะมีผลกระทบกับงาน แล้วก็สุขภาพด้วยนะ เรื่อง อารมณ์ก็ด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือคุณอารมณ์ค่อนข้างแบบแปรปรวนง่ายนิดหน่อย ให้หาโอกาสไปทำบุญบ้างนะคะ แบบ ช่วย มันจะช่วยเรื่องของ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ช่วยให้ดวงชะตาเราดีขึ้นนะ หรือว่ามันช่วยในเรื่องของกำลังใจของเรา พอเราได้เป็นผู้ให้เนี่ยใจเราจะเปิดมากขึ้น ก็อยากจะแนะนำให้ลองทำดู เพราะว่าเห็นว่ามีไพ่คนทำบุญขึ้นมาด้วย ช่วยเหลือ ผู้ยากไร้หรือขอทานก็จะดีมากเลยนะคะ โดยสรุปก็คือคุณเป็นคนจริงจังกับงาน ถ้าเครียดเกินไป ให้เวลากับมัน พยายามสร้างวินัย ทำสิ่งเล็กๆให้สม่ำเสมอก่อนเนาะ เสร็จปุ๊บก็คือเมื่อทำเต็มที่แล้วอย่าไปเครียด ถ้างานเป็นงานละเอียด คุณก็ต้องใช้ให้เวลากับมันหน่อย เพราะบางทีของดีมักจะมาช้าๆ ก็ลองดู ลองเป็น choice ตัดสินใจดู อันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะ ที่แบบแอนถ่ายแบบละเอียดแบบของคนวันจันทร์ ถ้าแม่นไม่แม่นยังไงก็บอกด้วยนะคะ แล้วก็ ชอบให้แบบ แม่หมอพูดโทนเสียงประมาณไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกัน ขอบคุณมากค่ะที่รับชมสามารถที่จะทักมาดูเป็นการส่วนตัวได้นะคะ ที่ inbox ในแฟนเพจ An Ant Sunpha หรือว่าเป็น Facebook ส่วนตัวของแอนก็ได้นะคะ ตรงนี้แอนจะทำเป็นช่อง YouTube แล้วก็ช่อง มี IG ให้ติดตามด้วยแหละ ก็ฝากเข้าไปติดตามกันด้วยนะคะ แม่นไม่แม่นยังไงมาคอมเมนต์บอกได้ แล้วก็น้อมรับคำติชม ตรงนี้ขอเตือนไว้ก่อนว่ามันเป็น แค่เพียง guideline นะ เป็นการแบบ general reading ซึ่งแปลว่าดูให้กับคนทั่วๆไปไม่ระบุเจาะจง แต่ถ้าตรงก็ยินดีด้วยเนาะ แต่ถ้าไม่ตรงก็ฟังไว้เล่นๆหัวๆ เพราะแบบบาง part ในชีวิตเราสุขภาพการเงินการงานความรักอาจจะมี เรื่องแบบนี้เข้ามาก็ ถ้าคิดว่าถ้าคนที่เข้ามาดูก็น่าจะมีความเชื่อเรื่องไพ่ยิปซีประมาณหนึ่ง ก็ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางแล้วกันเผื่อเวลาเราเจอปัญหา เช่นแบบงานโหลดงานแบบ อยากจะทำให้เสร็จแต่ไม่เสร็จเราควรจะบริหารจัดการใจของเรายังไง แล้วก็การดูไพ่ยิปซีเนี่ยมันจะเป็นการที่วิเคราะห์จิตสำนึก จิตใต้สำนึกของเรา จากอดีตเพื่อที่จะทำปัจจุบันและอนาคตให้มันดี นะคะ อันนี้เป็นแบบจะดูเป็นวิทยาทานหรือความบันเทิงก็ได้ก็แล้วแต่งั้นก็ขอบคุณมากนะคะ ไปวันต่อไป